ของฝากไทยๆ
ที่คนญี่ปุ่นชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Daisuki
เจเดลามาพลัส
Plus พี่สาว
น้องสาว
พอดีว่าคุณน้องสาวเนี่ยกำลังจะไปทำงานที่ญี่ปุ่น 3 เดือนด้วยกัน ก็เลยกำลังแบบ research ข้อมูลกันอยู่ว่าจะซื้ออะไรไปฝากคนญี่ปุ่นดีเนาะเราก็เลยแบบนั่ง search ไปเรื่อยๆว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบซื้ออะไรกลับไป เวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยอะเนาะ ก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจมามากมายเลย ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังด้วย
บางอย่างเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางอย่างก็แบบ <gasps> มาจิเด มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เขาชอบอะไรกันอย่างนี้เหรอคะ
เออ
อะไรเงี้ย นะก็เดี๋ยวมาขอแบ่งปันกันละกัน
เออ
เผื่อว่าบางคนเนี่ยกำลังจะได้ไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ย ก็ต้องซื้อของฝากเหมือนกันใช่ไหม เป็นปัญหาหนักเหมือนกัน สภาพเดียวกันตอนนี้
หามาหลายวันมากเลยเนาะ เออ
อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรก็ไปฟังกันเลยค่ะ
หมวดแรกนะคะจะเป็นของกินไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยขนมไทยเครื่องปรุงของไทยเครื่องดื่มของไทยเมืองไทยเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่ามีอาหารที่อร่อยใช่ไหมรสชาติเผ็ดจัดจ้านอะไรอย่างนี้คือคนญี่ปุ่นเขาก็จะมีซื้อพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกลับไปด้วยพวกมาม่ารสต้มยำกุ้งที่แบบนิยมมากที่สุดเลยแล้วก็ช่วงนี้เห็นว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบข้าวซอยด้วยเออ
หรือว่าสำหรับใครที่ทำอาหารเป็น อันเนี้ยเขาก็จะซื้อเป็นพวกผงโลโบใช่ไหมไอเชฟอย่างเงี้ย คานออย่างเงี้ย เอาไปแบบโรยๆหน่อย ได้รสชาติความเป็นไทย เช่นแบบพวกลาบ ปูผัดผงกะหรี่
เออ
อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ทำยากอะไรอะ ถ้าคนทำอาหารเป็นมันก็แบบโรยๆมันก็ได้ของเขาละ
จริงๆตอนนั้นที่เราไปเรียนที่ญี่ปุ่นเราก็ซื้อพวกนี้ไปทำเนาะเพราะว่าแบบเผื่อคิดถึงอาหารไทยก็ซื้อพวกนี้ไปทำด้วยมันก็ได้รสชาติโอเคอยู่อ่ะคืออร่อยเลยแหละ
ใช่ อร่อยอร่อยกว่าเราทำเองแน่นอน
เออส่วนขนมที่ได้รับความนิยมก็คือเพรซรสลาบเพรซรสน้ำจิ้มไก่เพรซรสต้มยำกุ้งแล้วก็รสน้ำพริกเผาสี่รสนี้เลยเป็นรสของไทยมากๆเออ
โอ้ เผ็ดหมดเลยอะ <laughs> คือมันไม่เผ็ดสำหรับเราไง แต่เคยไปให้คนญี่ปุ่นกินแล้วแบบ มันเผ็ดจังเลยเธอ
เออ
นี่ก็บอกเอาไปกินแก้มเหล้านะเธอ
แต่อันนี้เคยให้คนเกาหลีกินแบบรสต้มยำกุ้งเขาก็ชอบนะบอกว่าเฮ้ยอร่อย
โอ้คนเกาหลีก็กินได้อยู่แล้วไง
เออเพราะว่ามันก็เป็นรสชาติที่ไม่มีที่ญี่ปุ่นแล้วเนาะแล้วมันก็เป็นกล่องเล็กๆอะพกกลับไปง่ายแบบไปซื้อไปแจกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ
ได้ แต่กล่องมันอาจจะบุบๆหน่อยนะ
อืม
พอไปถึง <laughs> แต่ที่เมื่อกี้ที่เธอพูดเนาะ
เออ
มันก็เป็นรสชาติแบบไทยๆใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่แปลก แต่ว่าที่ฉันไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่ามีคนญี่ปุ่นที่ชอบโอโจ้ด้วยนะ
โอโจด้วย
โอโจ้ด้วย คืออันนี้ก็งงๆ คือมันอร่อยนะ ฉันก็ชอบแต่ว่ามันก็ความรู้สึกว่าแบบ
เออ
มันก็แค่ขนมหวานไง
มันก็เป็นแบบช็อกโกแลตทั่วไปหรือเปล่า
อะไรที่มันไปทัชใจเขาเหรอคะเนี่ย
แต่เขาก็บอกว่าที่ญี่ปุ่นมันไม่มีแบบนี้ไง มันจะเป็นขนมแบบแท่งๆแบบในรูปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ เออไอที่มันกินง่ายๆแบบโอโจ้อะไม่ค่อยมี
ใช่
แล้วโอโจ้มันก็ถูกด้วยเนาะ
นี่คือข้อสำคัญเลยว่าโอโจ้มันถูก <laughs> ไอ้พวกของแบบหรูๆดังๆของญี่ปุ่นเนี่ยมันแพงมากนะ
ส่วนเครื่องปรุงของไทยเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากเหมือนกัน เพราะว่าที่ไทยเนี่ยก็มีเครื่องปรุงที่หลากหลายมากเลยเนาะ อย่างที่ดังที่สุดก็คือน้ำปลา น้ำปลาเนี่ยมีชื่อภาษาญี่ปุ่นโดยเฉพาะด้วยใช่ไหม
ใช่
ชื่อว่า
นัมปุระ
ก็คือภาษาไทยนั่นแหละแต่เขาไปออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะก็คือมันดังจ่นกระทั่งแบบทับศัพท์ได้เลยอะคือพูดว่าน้ำปลาใครๆก็รู้จักเลยนะญี่ปุ่นอะ
ใช อืม ใช่ไม่ต้องมาอธิบายแบบโชยุอะไรซากานะโนโชยุไทยชิกิอะไรไม่ต้องละ
เออ เออ
น้ำปลาทุกคนเข้าใจแล้ว
ใช่ ซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ยในซูเปอร์ที่ญี่ปุ่นก็มีขายนะมันจะเป็นซูเปอร์แบบแนวแนวเอเชียอย่างเงี้ยเขาก็จะขายน้ำปลาอยู่
แพง
เออแต่ถ้ามาซื้อที่ไทยก็จะถูกไงแบบซื้อขวดเล็กๆกลับไปเหยาะๆนิดหน่อยให้มันได้แบบความไทยๆขึ้นมาก็ได้แล้ว
เออ เธอแต่ถ้ามันแตกในกระเป๋าอะ
แต่ฉันเคยพกน้ำปลาไปญี่ปุ่นนะห่อแบบเยอะมากเพราะว่ากลัวแตกไงแต่ทีทั้งกระเป๋าคือต้องไปทิ้งเลยมั้ง
นั่นแหละ โอ้กลิ่นมันไม่ได้จริงๆส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มไก่เธอ
เออ เออน้ำจิ้มไก่
มันเด็ดมันเด็ดมากนะเป็นอีกอย่างที่เด็ดก็คือ มันอาจจะเผ็ดสำหรับคนญี่ปุ่นบางคนอะอย่างเพื่อนฉันอะกินน้ำจิ้มไก่แล้วแบบกินน้ำไปหมดเหยือกเลยอะ เออนี่ก็แบบงงมันไม่ได้หวานแล้วอะ <laughs> มันต้องหวานสิเออ
เออ แต่คนญี่ปุ่นที่เขาแบบเขียนในบล็อกอะเนาะที่เราไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเออเขาแบบมากินอาหารที่ไทยอะแล้วทุกร้านใช้น้ำจิ้มไก่หมดเลยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยเขาก็เลยไปตามหาซื้อในซูเปอร์แล้วก็ซื้อกลับไปด้วย
ใช่ นี่
เออ
และเครื่องปรุงที่ฮอตฮิตที่สุด นั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ด
อื มโอ้โหมันหารสชาตินี้ไม่ได้ที่ไหนในโลกล่านี้แล้วล่ะ
จริงแค่จิ้มกับอาหารทะเลก็สุดยอดอร่อย
มันต้องแบบ เอาจริงมันจิ้มกับอะไรก็อร่อยอะโอ้
เออ
ไม่งั้นนะคะคุณพี่ยามาพีเขาจะไม่ซื้อออกไปเยอะขนาดนี้ละค่ะ
เหมากลับไปประมาณ10 อย่าง
ทุกยี่ห้อเพราะว่านางไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนมันอร่อย
เออ อร่อย <laughs> ก็เลยซื้อหมด
เออเออดีนี่คือแบบใช้เงินแก้ปัญหาไง
แต่หารู้ไหมว่าที่อร่อยที่สุดก็คือการที่เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองถึงจะอร่อยที่สุดต่างหาก
เออ
เนี่ยพอตอนนั้นเราลงข่าวในเพจใช่ไหมมีแต่คนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปให้ยาพี่เองอะไรอย่างงี้แบบแหมแหมแหม
เอ้ยเผื่อจะแบบตกได้เนาะตกผู้ชายแบบ
เออ <laughs> ก็นั่นแหละก็เป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่คนญี่ปุ่นเขาก็ชอบเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะมีความเผ็ดไปบ้างอะเนาะอืม
<laughs> อย่างนี้ เออแต่มันเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็มีความหวานความเค็มอะไรมีครบทุกรสเนี่ย อ่ะต่อมาคือผลไม้ไทยใช่ไหมแน่นอนแต่ว่าเขาก็คงจะแบบไม่สามารถซื้อเป็นลูกๆกลับไปได้อะเออน่าจะโดนจับตั้งแต่ต้นเนาะเออส่วนมากเขาก็ซื้อเป็นแบบเป็นอบกรอบอบแห้งอบอะไรของเขาไปเป็นดองอะไรอย่างงี้เนาะอืม
อืม อืมก็อย่างเช่นมะม่วงอบแห้งทุเรียนอบแห้งนี่คือเขาชอบมากเอออย่างสุดท้ายในหมวดของกินก็คือเครื่องดื่ม
อ๋อทุเรียน อืม
เครื่องดื่มที่ฮอตฮิตมากๆก็คือชาไทย
อ่าแน่นอน
ชาสีส้มๆอะเนาะที่คนไทยก็ชอบกินเหมือนกันคือคนญี่ปุ่นในเว็บบล็อกนั้นนะเขาก็จะเขียนบอกว่าเนี่ยมาไทยครั้งแรกนะแล้วก็แบบไปซื้อไอชาสีส้มเนี่ยกินกินครั้งเดียวก็คือเสพติดเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันอร่อยขนาดนี้มันมีรสชาติความหวานที่หวานกว่าของญี่ปุ่น
อืม เออ แน่นอน <laughs> หวานมากแต่มันก็แบบเหมาะกับอากาศร้อนไง
เออชาไทยหวานจริง เออ ใช่ใช่
เออถ้าเกิดเขาไปชงในตอนหน้าร้อนญี่ปุ่นนะโอ้โหรับรอง
อืม
ฟิน
แล้วเขาก็เลยแบบติดใจในรสชาติชาไทยใช่ไหมเขาเลยซื้อเป็นผงผงกลับไปที่เมืองเขาด้วยเออแล้วก็อย่างเพื่อนฉันอ่ะก็ชอบเหมือนกันนะชาตามืออะ
อืม อืม
เออชอบมากแบบนางชอบกินชาเวลาไปญี่ปุ่นก็ต้องแบบซื้อชาตามือไปฝากตอนนั้นซื้อรสกุหลาบไปฝากไม่รู้ว่า
เออ
<laughs> กินหมดหรือยังท้องเสียหรือเปล่าเนาะเออ
<laughs> เออ เจ้านายฉันก็ชอบฉันก็ซื้อเป็นแบบชาตามือเป็นกล่องเลยแล้วก็ซื้อให้เขา
เออใช่แล้วกล่องเขาก็สวยแพ็กเกจก็ดีด้วยเนาะเออ
ใช่
ไม่ได้โปรโมทนะแต่คนญี่ปุ่นชอบ เออ
สปอนเซอร์เข้าก็ได้นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกาแฟถ้าใครเป็นคอกาแฟเขาก็จะมาซื้อกาแฟดอยตุงกันเพราะว่ามันแบบมีความแบบเป็นออร์แกนิกอะเนาะแล้วก็แบบรสชาติเข้มข้นด้วย
อืม ใช่ อย่างสุดท้ายก็คือคอเบียร์คอเหล้าต่างๆเนาะเออไม่รู้ว่าพูดไปแล้วคลิปจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
大好き。
<laughs> เออเขาก็บอกว่าเบียร์ของไทยเนี่ยนอกจากรสชาติที่มันต่างกับของญี่ปุ่นเออมันก็มีความแบบมีกลิ่นมีรสอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันและที่สำคัญคือแพคเกจจิ้งค่ะ
อืม
มันก็จะมีความเป็นรูปสัตว์เป็นสิงห์เป็นอะไรใช่ไหมเออมันมีความเป็นแบบไทยอ่ะคือซื้อกลับไปอ่ะมันก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เออ
นี่
อืมเขาลึกซึ้งเหมือนกันเนาะ
เออลึกซึ้งเรายังไม่คิดขนาดนี้เลยแต่นี่ก็เคยซื้อแบบพวกเบียร์อะไรกระป๋องเนาะกลับไปให้คนญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องซื้อไปคู่กับพวกแบบเพรซรสลาบอะไรเงี้ย
จริง
<laughs> แล้วก็บอกเขาว่ากินด้วยกันนะมันดีมากเลย
หมวดต่อมาคือหมวดเสื้อผ้า
大好き。
อืม
อะอย่างเวลาเราเดินตามท้องถนนอะเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้คือนักท่องเที่ยวก็คือเขาใส่แบบกางเกงย้วยๆลายไทยลายช้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออคือคนญี่ปุ่นเขาชอบมากเลยนะไอ้กางเกงเนี้ย
เออ เขาก็เขียนคำโฆษณาไว้ในเว็บบล็อกเลยนะว่า กางเกงนี้จะทำให้คุณสวมใส่ได้อย่างสบายแม้อยู่ในท่ามกลางอากาศร้อนของประเทศไทย และสามารถใส่ได้อย่างมีสไตล์แม้จะอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
อืม
โอ้โหนี่มันยิ่งใหญ่อะไรเบอร์นี้
เออคือเขาจริงๆเขาก็บอกว่าเออมันถูกมากด้วยแหละประมาณแบบ300เยน
อ่า
ก็คือประมาณ100กว่าบาทก็ได้กางเกงตัวหนึ่งละที่ดูมีสไตล์คือเสื้อผ้าญี่ปุ่นมันประมาณแบบ1,000เยน up หมดเลยอะไอ้นี่แบบแค่300เยนอะเขาก็ซื้อกันหมดอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ประเด็นคือมันแบบมันเบามันบางด้วยแหละเขาก็สามารถแบบเออแบบซื้อเป็นแบบเยอะๆพับๆอะไรไปมันก็ไม่ได้กินที่กระเป๋ามากเนาะ
เนาะ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือกางเกงมวยไทยนั่นเองคือมวยไทยนี่แบบเป็นกีฬาระดับโลกเลยเนาะใครๆก็รู้จักว่าพูดถึงไทยก็แบบต้องมวยไทยอย่างเงี้ย
ใช่
เออแล้วก่อนหน้านี้ก็แบบมีการขึ้นชกของบัวขาวกับมิอุระโคตะใช่ไหมโอ้
เออเออเออ
นี่ก็ดูอยู่ก็แบบโอ้ยเจ็บปวดแทนนะจ๊ะแล้วก็มีเพื่อนฉันคนหนึ่งฉันเห็นนางไปถ่ายภาพแล้วก็ลงเขียนโชว์กางเกงใช่ไหมมาเขียนว่าโคตะอย่างเงี้ยเป็นภาษาไทยอ่ะฟอนต์แบบนี้เลยฟอนต์ไทยๆเนาะเออไม่รู้สุดท้ายถึงมือหรือเปล่าน่าจะได้ถึงแหละ
โอ้โห
ก็แบบดีเนาะคือมันเป็นเหมือนกางเกงที่แบบสวมใส่อยู่บ้านได้สบายผู้ชายแบบเขาก็ชอบกันแต่ฉันก็ไม่เคยใส่อ่ะเคยใส่ไหม
อืม ไม่เคย
เออมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสบายยังไงนะแต่ขามันก็ดูโล่งๆดีเนาะ <laughs> ผู้หญิงใส่มันคงแบบว้าว <laughs> เห็นหมดเลยอย่างงี้ก็ถ้าเกิดใครมีเพื่อนผู้ชายเนาะมีแฟนคนญี่ปุ่นเนี้ยก็สามารถซื้อฝากได้เหมือนกัน
หมวดต่อมาคือหมวดของใช้นะคะ สิ่งที่ฮิตที่สุดก็คือยาดมอันนี้ก็มีชื่อเรียกแบบญี่ปุ่นอีกแล้ว
อืม
คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า
ยาดม
ก็คือทับศัพท์อีกแล้วคือยาดมเนี่ยถ้าไปพูดว่าเอ้ยรู้จักยาดมไหมเขาก็จะรู้จักกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีขายที่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันก็แพงมากไงคนญี่ปุ่นที่เขามาเมืองไทยเขาก็ซื้อจากไทยไปเขาก็จะซื้อกลับไปเป็นแผงๆเลยเอาไปแจก
อืม มาก อืม
เล็กๆแจกง่ายมาก
มันแค่ไม่กี่สิบบาทอะเนาะ
อืม
ที่ญี่ปุ่นหูกี่ร้อยเยนก็ไม่รู้อะ
จริงยาดมเนี่ยมันก็แบบทำให้เวลาดมแล้วสดชื่นใช่ไหมในอากาศร้อนญี่ปุ่นเขาก็มีหน้าร้อนเหมือนกันไงเขาก็เลยชอบ
อืม
อย่างตอนนั้นเพื่อนฉันที่ทำงานที่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นนั่นแหละ เดินเอายาดมมาเสียบจมูกอะอย่างกับคนไทยเลยอะแบบอะไรเนี่ย <laughs> เป็นคนไทยปะเนี่ยแบบงงเลย
คนไทยบางคนยังไม่เสียบจมูกเลยไหมอะ
จริงอันนี้คือเดินเสียบจมูกทั่วออฟฟิศเลยนะแบบ
<laughs>
ออฟฟิศก็คือคนญี่ปุ่นหมดเลยนะเออตลกมากแบบอะไรจะชอบขนาดนั้น
ฉันว่าแอลฟิกก็หนาวแล้วนะ <laughs> ไปแบบถึงขั้วสมองเลยนะ
เออในเว็บบล็อกนะเขาก็มีเขียนอัปเดตของยอดฮิตปี 2022 ด้วยนะบอกว่านอกจากยาดมแล้วก็จะมีแมสดอก
โอ้ คืออะไรอะ
ก็คือไอ้ที่หยดไปที่แมสแล้วทำให้แบบสดชื่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขาก็ซื้อกลับไปเหมือนกันนะที่เหมือนพิมเสนอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ว่ามันก็เย็นไปเด้อ <laughs> อะแต่ถ้าเขาชอบก็ดีแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบนวดแผนไทยใช่ไหม
อืม
เออแต่เขาจะแบบพกคนนวดกลับไปก็คงไม่ได้
เออ
เออเขาก็เลยแบบเหมือนซื้อเป็นลูกประคบสมุนไพรเออที่แบบเหมือนพรมพรมน้ำหน่อยแล้วก็เอาไปเข้าเวฟใช่ไหมติ้งออกมามันก็จะร้อนๆกลิ่นหอมๆแล้วก็แบบมาประคบอย่างนี้
เออ อืม
เออ
เขานิยมกลับไปฝากแบบพวกคนสูงอายุเออแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆไม่ต้องสูงอายุก็ได้ <laughs> อย่างเราก็ได้เนาะอยากลองเหมือนกันไม่เคยลองเลยเนาะ
แล้วตอนนี้เขาก็ทำแบบแพคเกจจิ้งอย่างสวยงามเลยเนอะดูอย่างรูปแบบหูเป็นลายไทยคือเหมือนแบบเอาผ้าไทยมันก็ยิ่งแบบแสดงออกถึงความเป็นไทยด้วยเนาะ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีพวกแป้งเย็นตางูพิมเสนยาหมองอะไรที่ทำให้มันสดชื่นอ่ะ
อืม
คนญี่ปุ่นเขาคิดว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนาะ
อืม
เราต้องแบบสู้กับความร้อนมากี่สิบปีแล้วเราต้องมีนวัตกรรมป้องกันความร้อนที่เจ๋งมาก
อืม
เนี่ยแหละเขาก็เลยแบบเชื่อมั่นในพวกสินค้าอย่างเงี้ยของไทยเนาะ
อืมแล้วก็อย่างพวกเครื่องสำอางของไทยเนี่ยก็กำลังเริ่มฮิตที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพราะว่าแบบญี่ปุ่นช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเหมือนกันแล้วก็แบบเครื่องสำอางไทยอ่ะมันก็คือนวัตกรรมไงที่แบบควบคุมความมันปกปิดได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแม้แบบเหงื่อจะแตกเยิ้มแค่ไหนก็ยังปกปิดได้เออเขาก็ซื้อกลับไปกันนะอย่างพวกแบรนด์แบบศรีจันทร์อะไรเงี้ยก็เริ่มไปตีตลาดที่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนกัน
โอ้ เออ ใช่ อืมและที่น่าตกใจที่สุดก็คือยาสีฟัน
ซื้อไปทำไมยาสีฟัน
<laughs> เหมือนบ้านเขาไม่มีไม่แต่เขาแบบเขาบอกว่าเขาชอบซื้อเดนทิสเต้ เออต้องยี่ห้อนี้ด้วยนะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายแพงมากเลยแบบพันกว่าเยนเงี้ยแต่ว่าของไทยมันแบบไม่กี่ร้อยบาท
เออ
แล้วก็มันมีความแบบมีสมุนไพรมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันแบบดู
อืม
healthy ดู
เออ
จะช่วยรักษาฟันเขาด้วยสมุนไพรได้ประมาณเนี้ยเอออันเนี้ยก็ไม่ใช่แบบแค่คนญี่ปุ่นเนาะมีคนจีนคนอะไรอย่างงี้ก็ชอบเหมือนกันพวกแบบยาสีฟันสมุนไพรยี่ห้อต่าง
หมวดที่สี่ก็คือหมวดงานฝีมืองานโอท็อปแล้วก็งาน
大好き。
handmade
ๆโอ้
คือคนญี่ปุ่นเขาก็จะชอบพวกสไตล์ของแบบนี้แหละเนาะเออเขาก็แบบมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะอยากซื้อพวกงานหวายงานทอผ้า
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างพวกงานจานเซรามิกก็คือดังเหมือนกันนะ
อืมใช่อย่างเพื่อนคนญี่ปุ่นฉันแบบชอบศิลาดลมากเลย
อืม
นี่ยังแบบตอนแรกไม่รู้จักเหมือนกันว่าคืออะไรนะคือเซรามิกศิลาดลเนี่ยคือเขาบอกว่ามันแบบสามารถเอามาวางบนโต๊ะอาหารหรือว่าเอาไปตกแต่งวางประดับอย่างเงี้ยคือมันก็สวยอะบวกกับไอ้ศิลาดลเนี่ยมันจะมีแบบเส้นสีขาวใช่ไหมสีขาวสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบเย็นสบาย
อืม
แล้วก็แสดงถึงความเป็นไทยได้เหมือนกัน
จริงๆที่ญี่ปุ่นเขาก็มีร้านนำเข้าจากศิลาดลมาเหมือนกันนะแต่ว่ามันแพงมาก
แพงมากจริง
เออ
ก็เขาถึงแบบอยากมาไทยปุ๊บเขาก็แบบเออไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยก็ไปซื้อนะมันก็ราคาถูกกว่าประมาณแบบหลายเท่าเลยอะ
อืม 10 เท่าเลยก็ว่าได้
อืมเพราะว่ามันไม่ต้องแบบมีค่าขนส่งเลยอะขนส่งจานมันก็แพงแล้วด้วยไง
อืมแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกแก้วมือจับที่เป็นงวงช้าง
อืม
เออแล้วก็มันน่ารักดีเนอะแล้วก็มีพวกของ Starbucks เนี่ยเขาก็จะทำของที่เฉพาะของประเทศไทยออกมาเออเขาก็จะซื้อกลับไปอย่างอันนี้ก็จะเป็นแก้วที่เป็นงวงช้างเหมือนกัน
อืม
เออก็น่ารักดีนะคนที่เขาเขียนในเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาเจอเนี่ยแล้วเขาชอบมากเลยเขาก็เลยซื้อกลับไปแล้วก็จะไปเก็บไปใช้อย่างดีเลย
อืม อืม
อ่ะจากทั้งหมดนี้ที่ฉันพูดมาสี่หมวดก็จะมีหมวดของกินเสื้อผ้าเครื่องใช้แล้วก็ของงาน
大好き。
handmade
อืม
คิดออกหรือยังว่าจะซื้ออะไรไปให้คนญี่ปุ่นดี
แน่นอนจริงๆแล้วก็เลือกซื้อมาแล้วด้วยเดี๋ยวจะอวดนะคะ
อืม
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
นี่
เลือกหมวดสุดท้ายเป็นงาน handmade
ดูออกไหมคืออะไร มันก็คือเป็นจานรองแก้วเนาะเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ย ก็ซื้อมาสองลายเนาะซื้อมาจากร้านหวายน้ำผึ้งที่เชียงใหม่ ก็
อืม
อันนึงแค่20กว่าบาทเอง เออก็ไม่แพง แล้วมันก็ดูแบบไทยๆ แล้วก็นี่เดี๋ยวฉันจะไปซื้อเป็นเหมือนชาไทยที่มันเป็นซองๆ
เออ
เออมาวางแล้วก็เหมือนแพ็คด้วยกัน แล้วก็เขียนว่าของฝากจากไทยอะไรอย่างงี้ดีไหม
เออดี ดีดี
เออเนี่ยได้สองหมวดเลยเนาะหมวดเครื่องดื่มหมวดอาหารใช่ไหมกับงาน handmade ดีไหมเธอว่าดีไหม
ก็หวังว่าเขาจะชอบเนอะเพราะเขาก็ชอบงานฝีมือแหละเนอะ
เออเอาจริงมันก็ไปวางในบ้านญี่ปุ่นมันก็ดูไม่แปลกนะก็เนี่ยซื้อมาเต็มเลย ซื้อมา30อัน
กะแจกทางออฟฟิศอ่ะ
แจกทั้งเมืองเลยแหละ
<laughs>
คือตอนแรกจะซื้อพวกยาดมหรืออะไรแต่ก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราตอนเราไปมันเป็นหน้าหนาวละสงสารเขา
อ่ะ
<laughs> เขาน่าจะแบบสูดที <gasps> เย็น
เออแข็งไปทั้งตัวเลย
ก็อย่างเงี้ยแหละ safe safe นะคะเดี๋ยวดู feedback กันว่าเขาจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวมาคอมเมนต์ตอบที่หลังละกันนะว่าเขาชอบไหม
อืม
ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ละกันกับคนที่ จะไปซื้อของฝากให้เพื่อนไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเนาะประเทศนู้นประเทศนี้แล้วแบบคิดไม่ออกอะไรดีเหมือนอย่างฉันนี่ research มาแล้วนะ
เออ
ก็ลอกเลียนแบบได้ไม่ว่ากัน ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
お願いします
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。